จินตนิยายสมัยพุทธกาล อิงหลักธรรมพุทธศาสนา ผู้สละโลก จากปลายปากกาของอาจารย์วศิน อินทสระ ตอนที่สิบเจ็ด พระธรรมเสนาบดีกับยอดพระธรรมกถึก พระสารีบุตรเป็นผู้ช่วยเหลือพระผู้มีพระภาคเจ้า ในการสั่งสอนธรรมแก่ภิกษุทั้งหลาย เป็นผู้ช่วยที่ดีเยี่ยม จึงได้รับการยกย่องว่า เป็นธรรมเสนาบดี แม่ทัพธรรม พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงเป็นธรรมราชา คราวใดที่พระพุทธองค์ทรงแสดงธรรมโดยย่อ ถ้าพอมีเวลาพระสารีบุตรจะช่วยขยายความ หรือแนะนำภิกษุทั้งหลายต่อไป เพื่อความแจ่มแจ้งชัดเจน คราวหนึ่งณเชตวันมหาวิหาร เมืองสาวัตถี พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงเตือนให้ภิกษุทั้งหลายเป็นธรรมทายาท คือเป็นผู้รับมรดกธรรมของพระองค์ อย่าเป็นอมิตทายาท รับมรดกอามิตโดยในดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย พวกเธอจงเป็นธรรมทายาทของเราเถิด อย่าเป็นอามิสทายาทของเราเลย เรามีความเอ็นดูในพวกเธอทั้งหลาย ปรารถนาอยู่ว่า ทำอย่างไรหนอ สาวกของเรา จะพึงเป็นธรรมทายาท ไม่เป็นอมิสทายาท ถ้าเธอทั้งหลายเป็นอมิสทายาท วิญญูชนก็จะติเตียนว่า ดูเถิด ดูสาวกของพระโคดม ล้วนเป็นอมิสทายาท หนักในอมิตรมุ่งอมิตร ไม่มีความเป็นผู้หนักในธรรม ไม่มุ่งธรรม ถ้าเธอทั้งหลายเป็นธรรมทายาท ก็จะไม่ถูกติเตียนจากวิญญูชน ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุผู้รับมรดกอามิตรของเราไม่น่าสรรเสริญ ส่วนผู้รับมรดกธรรมของเรา น่าสรรเสริญ เพราะการรับมรดกธรรมนั้น ย่อมเป็นไปเพื่อความมักน้อย สันโดษ ขัดเกลาเลี้ยงง่าย มีความเพียรสม่ำเสมอ ไม่ถอยหลังด้วยเหตุนี้แหละภิกษุทั้งหลาย เราปรารถนาว่า ไฉนหนอสาวกของเรา จะพึงเป็นธรรมทายาท ไม่เป็นอมิสทายาท เมื่อพระศาสดาเสด็จหลีกไปแล้วไม่นาน พระสารีบุตรได้กล่าวกับภิกษุทั้งหลายว่า เมื่อพระศาสดา ผู้ทรงเป็นครูของพวกเรา เสด็จอยู่สงัดแล้ว สาวกบางพวกมิได้ปฏิบัติตาม ส่วนสาวกบางพวก ปฏิบัติตามทั้งนี้เพราะเหตุไร ภิกษุทั้งหลาย กราบเรียนว่า ขอให้พระสารีบุตรอธิบายให้แจ่มแจ้งเถิด ภิกษุทั้งหลายได้ฟังแล้ว เข้าใจแล้วจักได้ทรงจำไว้ พระสารีบุตรจึงว่าที่สาวกบางพวกไม่ศึกษา ไม่ปฏิบัติตามความสงัด ของพระศาสดานั้น ก็เพราะพระศาสดาตรัสให้ละสิ่งใดก็ไม่ละสิ่งนั้น แต่กลายเป็นผู้มักมากย่อหย่อน เป็นหัวหน้าในการท้อถอย ทอดทุละในความสงัด ภิกษุอย่างนี้ไม่ว่าเป็นเถระ คือเป็นใหญ่บวชนาน หรือเป็นผู้ปูนกลาง หรือเป็นผู้ใหม่นวกะ ย่อมได้รับการติเตียน จากวิญญูชนสามสถานว่า พระศาสดาตรัสแล้วแต่สาวกไม่ศึกษาปฏิบัติตาม ในเรื่องความสงัด พระศาสดาทรงสอนให้ละสิ่งใด ก็ไม่ละสิ่งนั้น เป็นผู้มักมาก ย่อหย่อน เป็นหัวหน้าในการท้อถอยทอดทุระในความสงัด ส่วนพระสาวกที่ศึกษาและปฏิบัติตามความสงัดของพระศาสดา ก็เพราะเหตุที่พระศาสดาสอนให้ละสิ่งใดก็ละสิ่งนั้น ไม่เป็นผู้มักมาก ไม่ย่อหย่อนไม่ทอดทุระในความสงัด ภิกษุผู้เป็นอย่างนี้ ไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่เถระ เป็นผู้ปูนกลางมัชฌิมะ หรือเป็นผู้ใหม่นวกะ ย่อมได้รับการสรรเสริญ จากวิญญูชนสามสถาน ตรงกันข้ามกับภิกษุที่ วิญญูชนพึงติเตียน ท่านทั้งหลาย พระสารีบุตรกล่าวต่อไป บรรดาธรรมที่เป็นอกุศลทั้งหลาย ภิกษุเหล่านี้เป็นสิ่งต่ำทราม บรรดาธรรมที่เป็นอกุศลทั้งหลาย กิเลสเหล่านี้เป็นสิ่งที่ต่ำทราม คือความโลภหนึ่ง ความคิดประทุษร้ายหนึ่ง ความโกรธหนึ่ง ความผูกโกรธหนึ่ง การลบหลู่คุณท่านหนึ่ง การตีเสมอท่านหนึ่ง ความริษยาหนึ่ง ความตระหนี่หนึ่ง ความเจ้าเล่ห์หนึ่ง ความอวดหนึ่ง ความมักอวดหนึ่ง ความหัวดื้อหนึ่ง ความแข่งดีหนึ่ง ความถือตัวหนึ่ง ความดูหมิ่นผู้อื่นหนึ่ง ความเมาหนึ่ง ความประมาทหนึ่ง รวมทั้งอุปกิเลสสิบหกประการ เป็นเครื่องเศร้าหมองแห่งจิต ทำให้จิตตกต่ำ ท่านทั้งหลาย มัชฌิมาปฏิปทา หรืออริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปด คือความเห็นชอบ ความตั้งจิตชอบ เป็นมรรคอันประเสริฐ ให้เกิดความเห็น ให้เกิดความรู้ เป็นไปเพื่อความสงบระงับ เพื่อความรู้ยิ่ง เพื่อตรัสรู้ และเพื่อพระนิพพาน อันพระบรมศาสดาทรงแสดงไว้ ตรัสไว้ดีแล้ว เพื่อท่านทั้งหลาย ท่านเดินตามทางนี้แล้ว ย่อมไปถึงที่สุดแห่งทุกข์อย่างแน่นอน เมื่อพระธรรมเสนาบดีกล่าวจบลง ภิกษุทั้งหลายชื่นชมยินดี ต่อภาษิตของท่านยิ่งนัก พระธรรมเสนาบดีสารีบุตรนั้น เป็นผู้มีปกติสรรเสริญเพื่อนพรหมจารี ผู้ร่วมประพฤติพรหมจรรย์ ตามคุณที่มีจริงเป็นจริง ปรารถนาสนทนากับภิกษุอื่นที่พระศาสดาทรงยกย่อง ดังเรื่องต่อไปนี้ สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคเจ้า ประทับอยู่ณเวฬุวันวิหาร นครราชคฤห์ ครั้งนั้น ภิกษุชาวชาติภูมิประเทศจำนวนมาก จำพรรษาแล้วในชาติภูมิ พานกรพากันมาเฝ้าพระบรมศาสดา ณเวฬุวัน พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสถามว่า ภิกษุทั้งหลาย ในชาติภูมิประเทศ ภิกษุรูปใดที่เพื่อนพรหมจารี ชาวชาติภูมิยกย่องว่า เป็นผู้มักน้อยสันโดษ ชอบสงัด ไม่คุกคีด้วยหมู่ มีความเพียรสม่ำเสมอ สมบูรณ์ด้วยศีล ปัญญา วิมุตติ และวิมุตติญาณทัศนะแล้ว กล่าวพรรณนาคุณของความมักน้อย สันโดษ ความสงัด ความเป็นผู้สมบูรณ์ด้วยปัญญาวิมุตติ และวิมุตติญาณทัศนะ แก่ภิกษุทั้งหลาย เป็นผู้โอวาทและแนะนำชี้แจง ชักชวนให้ภิกษุผู้ร่วมประพฤติพรหมจรรย์ให้อาจหาญร่าเริง ภิกษุทั้งหลายกราบทูลว่า ภิกษุผู้ถึงพร้อมด้วยคุณสมบัติดังที่พระองค์ตรัสนั้น คือพระปุณณมันตนีบุตร ขณะนั้น พระธรรมเสนาบดีสารีบุตร นั่งอยู่ณที่เฝ้าพระบรมศาสดา ได้ฟัง ภิกษุทั้งหลายสรรเสริญคุณของ ปุณณะเช่นนั้นจึงดำริว่า เป็นลาภของท่านปุณณะมันตนีบุตรเหลือเกิน ความเป็นมนุษย์อันท่านปุณณะได้ดีแล้ว คือ ได้มีคุณธรรมอันเป็นสมบัติที่ประเสริฐของมนุษย์ ที่เพื่อนพรหมจารี ผู้เป็นวิญญูชน กล่าวยกย่องสรรเสริญ พรรณนาคุณเฉพาะพระพักตร์ของพระศาสดา และพระบรมศาสดาก็ทรงอนุโมทนา คำยกย่องนั้น ไฉนหนอเราจะพึงได้พบพระปุณณะ มันตนีบุตรแล้วสนทนาปราศัย กันสักครั้งหนึ่ง คนมีใจสูงเมื่อได้ทราบว่า บัณฑิตยกย่องผู้ใด ก็ปรารถนาพบและสนทนากับผู้นั้น เพื่อได้ความรู้ความเข้าใจ หรือเพื่อเทียบเคียง ความคิดเห็น ส่วนคนใจต่ำ มีจิตใจริษยาเป็นเจ้าเรือน เมื่อได้ฟังคำสรรเสริญผู้ใด ก็เกิดมานะและเกิดริษยาขึ้น คิดกำจัดคุณของเขา ทนไม่ได้ ต่อลาภยศและสรรเสริญสุข ที่ ตกแก่ผู้อื่น ครั้งนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้า ประทับณกรุงราชคฤห์ ตามพระอัธยาศัยพอสมควรแล้ว เสด็จจาริกไปโดยลำดับ ถึงพระนครสาวัตถีราชธานี แห่งแคว้นมคธ ประทับอยู่ที่เชตวนารามของอนาถบิณฑิกาเศรษฐี ท่านพระปุณณะ มันตนีบุตรได้ ได้ข่าวว่า พระผู้มีพระภาคเสด็จถึงเมืองสาวัตถีประทับอยู่ณเชตวัน จึงรีบเก็บงำเสนาสนะ ถือบาตรและจีวรจาริกไปโดยลำดับ ตามเส้นทางที่จะไปนครสาวัตถี เมื่อถึงแล้วได้เข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาค ถึงที่ประทับ ถวายอภิวาทแล้วนั่งลงณที่ควรแก่ตน พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงสนทนาให้พระปุณณะเห็นแจ้ง ให้อาถานล่าเริงด้วยธรรมีกถา ถ้อยคำอันประกอบด้วยธรรม เป็นอันมาก ท่านพระปุณณะมันตนีบุตรชื่นชมอนุโมทนา ภาสิทธิ์ของพระผู้มีพระภาคแล้วลุกจากอาสนะ ถวายอภิวาท ทำประทักษิณาแล้ว เข้าสู่ป่า อันทวันเพื่อพักกลางวัน ขณะนั้นภิกษุรูปหนึ่งเข้าไปหาพระสารีบุตร แล้วแจ้งข่าวให้ทราบว่า พระปุณณมันตนีบุตร ที่ท่านสรรเสริญอยู่เนืองๆนั้น บัดนี้ได้มาสู่เชตวนารามเข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้ว ไปพักกลางวันณป่าอันธวัน ท่านพระสารีบุตรได้ทราบดังนั้น รีบถือผ้านิสีธนะ ผ้าลงนั่ง แล้วติดตามพระปุณณะไปข้างหลัง พอมองเห็นศีรษะได้ ท่านทั้งสอง ไปนั่งพักกลางวันอยู่ณที่โคนไม้ซึ่งไม่ห่างกัน จวบจน สายยันหการพระสารีบุตรจึงออกจากที่พักผ่อน เข้าไปหาพระปุณณะได้ทักทายปราศัยพอสมควรแล้ว พระสารีบุตรจึงถามขึ้นว่า ผู้มีอายุ ท่านประพฤติพรหมจรรย์ ในพระผู้มีพระภาคของเราหรือ ถูกแล้วท่านผู้มีอายุ พระปุณณะตอบ ท่านประพฤติพรหมจรรย์ ในพระผู้มีพระภาค เพื่อความบริสุทธิ์แห่งศีลหรือ ไม่ใช่เช่นนั้น ท่านผู้เจริญ เพื่อความบริสุทธิ์แห่งจิตหรือ พระสารีบุตรถามต่อ ไม่ใช่เช่นนั้นท่านผู้เจริญ เพื่อความบริสุทธิ์แห่งความเห็นหรือ ไม่เช่นนั้น เพื่อความบริสุทธิ์แห่งการข้ามพ้นความสงสัยหรือ หาไม่ได้ เพื่อความหมดจดแห่งความรู้ความเห็นว่า ทางหรือไม่ใช่ทางหรือ ไม่ใช่อย่างนั้น เพื่อความหมดจด แห่งความรู้ความเห็นในปฏิปทาหรือ หาไม่ได้ เพื่อความหมดจดแห่งความรู้แจ้งเห็นจริงหรือ ไม่ใช่อย่างนั้น ท่านผู้มีอายุพระสารีบุตรกล่าว ข้าพเจ้าถามท่านถึงการประพฤติพรหมจรรย์ในพระผู้มีพระภาคเจ้าเพื่อวิสุทธิอย่างใดอย่างหนึ่งถึงเจ็ดประการ ท่านก็ตอบปฏิเสธเสียสิ้น ถ้ากระนั้นท่านประพฤติพรหมจรรย์เพื่อสิ่งใด พระปุณณะตอบว่า เพื่อความดับไม่เหลือเชื้อ อนุปาทาปรินิพพาน พระสารีบุตรได้ถามต่อไปถึงความหมายของอนุปาทาปรินิพพานว่า เป็นอย่างเดียวกันกับศีลวิสุทธิ จิตตวิสุทธิ จนถึง ญาณทัศนวิสุทธิหรือไม่ พระปุณณะ ตอบว่าไม่ใช่ ถ้าอย่างนั้น อะไรเล่า คือความหมายของอนุปาทาปรินิพพาน พระปุณณมันตนีบุตร ได้รับการยกย่องจากพระศาสดาว่าเลิศกว่าสาวกทั้งหลาย ในการกล่าวธรรม ได้ตอบพระสารีบุตรว่า ศีลวิสุทธิก็ดี ญาณทัศนวิสุทธิก็ดี ยังเป็นธรรมที่มีอุปทาน ถ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงบัญญัติวิสุทธิเหล่านี้ ว่า เป็นอนุปาทาปรินิพพานแล้ว ก็ได้ชื่อว่า ทรงบัญญัติธรรมที่ยังมีอุปาทานว่าเป็นอนุปาทาปรินิพพาน ท่านผู้เจริญพระปุณณะกล่าวต่อไป ข้าพเจ้าขออุปมาให้ท่านฟังเพราะว่า บุคคลบางคนสามารถเข้าใจความอันลึกซึ้งได้ ด้วยอุปมาเหมือนอย่างว่า พระเจ้าปเสนทิโกศล มีพระราชกิจด่วนบางอย่าง ที่จะต้องเสด็จไปยังเมืองสาเกต ในระหว่างทางเมืองสาเกตและสาวัตถีนั้น จะต้องใช้รถด่วนถึงเจ็ดผัดรถเทียมม้า ทรงอาศัยรถแต่ละผัด รับช่วงกันเรื่อยๆไป จนผัดที่เจ็ด จึงถึงเมืองสาเกต ถ้าจะมีผู้ถามพระองค์ว่า เสด็จถึงเมืองสาเกต จากนครสาวัตถี ด้วยรถผัดใด พระองค์จะตรัสตอบอย่างไรจึงจะชอบด้วยเหตุผล ผู้มีอายุ พระสารีบุตรตอบ พระเจ้าปเสนทิโกศลจะต้องตรัสตอบว่า ได้เสด็จมาโดยรถเป็นผัดๆถึงเจ็ดผัด พระปุณณมันตนีบุตรจึงกล่าวว่า เรื่องวิสุทธิเจ็ด ก็ทำนองเดียวกัน อาศัยกัน ส่งไปเป็นทอดทอด เป็นประโยชน์เกื้อกูลแก่กัน จนถึง อนุปาทาปรินิพพาน ข้าพเจ้าประพฤติพรหมจรรย์เพื่ออนุปาทาปรินิพพานนั้น เมื่อพระปุณณะมันตนีบุตรกล่าวอย่างนี้ พระสารีบุตรได้ถามขึ้นว่า ท่านผู้เจริญ เพื่อนพรหมจรรย์เรียกนามท่านว่าอะไร เมื่อพระปุณณะบอกนามของตนแล้ว พระสารีบุตรจึงกล่าวว่า ท่านผู้มีอายุ น่าอัศจรรย์นัก ธรรมอันลึกซึ้งท่านปุณณะมันตนีบุตร เลือกเฟ้นมากล่าวด้วยปัญญาอันลึกซึ้ง เยี่ยงพระสาวกผู้ได้สดับแล้ว รู้ทั่วถึง คำสั่งสอน ของพระศาสดาโดยท่องแท้ จะพึงกล่าว เป็นลาภของเพื่อนพรหมจรรย์ทั้งหลาย ที่ได้พบเห็นได้นั่งใกล้ ท่านพระปุณณะ พระปุณณะได้เอ่ยถามนาม ของภิกษุ ซึ่งท่านร่วมสนทนาอยู่ด้วย พระสารีบุตรตอบว่า ข้าพเจ้าชื่ออุปติสสะ แต่เพื่อนพรหมจรรย์เรียกข้าพเจ้าว่า สารีบุตร ครั้งได้ยินฉะนั้นพระปุณณมันตนีบุตรจึงกล่าวคำนิยมขึ้นว่า ท่านผู้เจริญ ข้าพเจ้ามิได้ทราบเลยว่า กำลัง นั่งสนทนาอยู่ กับพระสาวก ผู้ทรงคุณอันยิ่งใหญ่ คล้ายพระศาสดา ถ้าได้ทราบแต่ต้น คงพูดไม่ออกเป็นแน่แท้ น่าอัศจรรย์จริงท่านผู้เจริญ ธรรมอันลึกซึ้ง ท่านสารีบุตรเลือกเฟ้นมาถาม ด้วยปัญญาอันลึกซึ้ง ตามเยี่ยงที่พระสาวกผู้ได้สดับแล้ว รู้ทั่วถึงคำสั่งสอนของพระบรมศาสดา โดยท่องแท้ จะพึงถาม เป็นลาภของเพื่อนพรหมจรรย์ยิ่งนัก ที่ได้พบเห็นได้ นั่งใกล้ท่านสารีบุตร ไม่เสียทีที่ได้เกิดเป็นมนุษย์ อันหนึ่งนับว่าเป็นลาภของข้าพเจ้าด้วย ที่ได้พบเห็น ได้นั่งใกล้ท่านสารีบุตร พระเถระผู้ประเสริฐทั้งสอง ต่างชื่นชมภาษิตของกันและกัน ด้วยประการฉะนี้